ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลเช่นเคยเนาะ วันนี้เจอกันตอนเช้าๆ เนาะ บรรยากาศก็เย็นนะครับ อากาศเย็นนะครับ ตกกลางคืนก็ <coughs> ถือว่าหนาวเนาะ ยังไงก็พี่น้องก็รักษาสุขภาพด้วยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบายเนาะ ตอนกลางวันนี่ก็อาจจะร้อนนิดนึงนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ เดี๋ยวร่างกายก็จะปรับสภาพไม่ทันนะครับ วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ก็เป็นการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันพุธนะครับ วันพุธที่ 27 พฤศจิกายนนะครับ งวดวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าชุด 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ที่ลุงตั่นวางอาจจะหลุดไปเนาะ แต่ถ้าสังเกตตัวเลขในตารางนะครับ สูตรเหมือนกัน 2 ตัวนี้ก็จะมีตัวเลขเนาะ ที่ไปเข้าล่างนะครับ ก็คือ 71 เนาะ มีในตารางนี้นะครับ ส่วนเลขกำลังวันนะครับ เลขกำลังวันก็จะมี 6 กับ 2 นะครับ อยู่ ก็ถือว่ามีนะครับ มีทั้งบนทั้งล่างนะครับ ในตัวเลขในตารางเนาะ แต่ว่าลุงตั่นอาจจะดึงออกมาไม่ตรงกับตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่าสูตรยังเดินเนาะ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมก็อาจจะโชคดีกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับ งวดวันพุธนะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันพุธ วันพุธที่ 27 พฤศจิกายน 67 นะครับ ซึ่งการวิเคราะห์กลุ่มตัวเลขนะครับ ในงวดนี้ก็ลุงตั่นก็ยังใช้วิธีการนะครับ เทียบนะครับ เทียบกลุ่มตัวเลขเนาะ หรือว่าเทียบสูตรจากกลุ่มเลขกำลังวันนะครับ กลุ่มเลขกำลังวัน วันพุธนะครับ แล้วก็จากสูตรเหมือนกัน 2 ตัวนะครับ เอามาเทียบถึงความเหมือนความต่างเนาะ แล้วค่อยเอามาวิเคราะห์นะครับ เป็น ชุด 2 ตัว 3 ตัวนะครับ อันดับแรกเนาะก็จะเอาผลลัพธ์มาลงใน ตารางนะครับจากสูตรเหมือนกัน 2 ตัวนี้ก่อนนะครับ ผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่ 1 ก็คือได้ 3 นะครับ แถวที่ 2 ได้ 3 เช่นกันนะครับ แล้วก็แถวที่ 3 เนี่ย ได้ 8 นะครับ จากนั้นเนาะก็จะเอาไปบวกลบ1นะครับเพื่อจะลงในตารางซ้ายขวานะครับ แถวที่1เนาะ3ฝั่งนี้เป็น4เนาะฝั่งนี้เป็น2นะครับ แถวที่2ก็เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าผลลัพธ์เหมือนกันนะครับได้4ได้2แล้วก็แถวที่3 8 8แล้วก็9เนาะ ฝั่งนี้ก็เป็น7ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ฝั่งนี้นะครับ ส่วนกลุ่มเลขกำลังวันนะครับก็จะมี แถวข้างบนเนี่ยเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่มามากกว่า ตัวอื่นเนาะเราลงมาก็จะเป็นแถวข้างล่างนะครับ ตัวที่มามาก อันดับแรกเนาะก็คือ1เนาะ มี1มี9นะครับ แล้วก็2เนาะ รองลงมาก็จะเป็น3เป็น3เป็น8นะครับแล้วก็4เนาะ ตามด้วย0นะครับ จากการสังเกตนะครับ จากการสังเกตเนี่ยตัวที่เหมือนกันใน2ตารางนี้ก็จะมี2เนาะมี2มี3นะครับ4แล้วก็8กับ9นะครับ ทีนี้ก็มาวาง เลขเด่นกันเนาะ เด่นนะครับเด่นประจำ งวดวันที่27นะครับ ก็จะมี3เนาะ มี3มี4มี8แล้วก็9นะครับ ทีนี้ก็ลองมาจับชุดดูนะครับ จับชุดนะครับก็คือจับชุด2ตัวนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับเริ่มต้นที่คู่นี้เลย ก็คือ2 3 2 4 41 เนาะ 48 49 เนาะ แถวต่อมาก็คือ 81 83 91 93 แล้วก็ 98 นะครับ นี่ก็เป็นชุด 2 ตัวนะครับ ที่มาดู 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็จะมี 249 398 493 824 แล้วก็ 923 อันนี้ก็เป็นตัวเลขเนาะที่วิเคราะห์ได้จาก 2 ตารางนี้นะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะมองผลลัพธ์ในตารางทั้ง 2 ตารางนี้นะครับ เทียบกับกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะลุงตั่นก็ยังใช้วิธีการวิเคราะห์นะครับ โดยการเอากลุ่มตัวเลข 2 กลุ่มเนาะมาเทียบให้เห็นความเหมือนความต่างกันเนาะหรือว่าการเอาสูตรมาชนกันนะครับ ซึ่งใช้มานานแล้วล่ะนะครับหลายงวดแล้วเนาะเนื่องจากว่าการใช้วิธีนี้นะครับถือว่ากลุ่มตัวเลขเนาะถือว่าเดินนะครับเอามาเทียบความเหมือนความต่างแล้วเอาตัวที่เหมือนมาจับชุดนะครับก็ถือว่าเดินดีเนาะบางทีก็มา 1 ตารางบ้างมา 2 ตารางบ้างนะครับหรือไม่ก็มาทั้ง 2 ตารางเลยนี่ก็แล้วแต่การมุมมองเนาะลุงตั่นมองแล้วเอามาวิเคราะห์ แล้วก็จับชุดมา หรือบางท่านนะครับมีความคิดเห็นแตกต่างจากลุงตั่นก็จับชุดเพิ่มเติมมาโชคดีกันหลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ